จริงๆแล้วถ้าเราย้อนกลับไปไม่กี่วันก่อนมีเรื่องงบประมาณใช่ไหมครับซึ่งผมว่าพรรคเพื่อไทยทำได้ดีนะครับเสียง กระแสความนิยมหรือความชื่นชมก็มาเยอะเพราะว่าเราอธิบายได้ชัดเจน เฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีคนเก่งๆเยอะมากนะที่พูดมาได้ดีตอนนี้เราก็คิดว่าต่อไปเรื่องของพรกเงินกู้เนี่ยมันมีหลายประเด็นนะครับที่ผมเห็นมีปัญหามีประมาณสิบประเด็นที่ผมยกไว้วันนี้นะครับก็คือเรื่องแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความถูกกฎหมายหรือไม่หรือหรือมันมันผิดระเบียบวินัยการเงินการคลังนะครับเพราะอะไรเพราะว่า สำนักบริหารหนี้เนี่ยบอกเองนะครับว่า หลังจากกู้หนึ่งล้านล้านแล้วใช่ไหมฮะแล้ว
หนึ่งล้านล้านนี่คือปีที่แล้ว
ของไปที่แล้วเพราะยังคือยังกู้ไม่หมดเขาเขาจะกู้ให้หมดฮะ แล้วแล้ว ใช้เงิน หนึ่งแสนแค่หนึ่งแสนล้านจากห้า จากห้าแสนล้านนะครับเขาบอกจะหนี้สาธารณะจะพุ่งไปถึง ห้าสิบแปดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นข่าวของสำนักบริหารหนี้นะฮะ
ครับ
ก็แสดงว่าถ้าคุณใช้เกินห้าแสนล้านก็แสดงว่ามันจะต้องนั่นเนี่ยใช่ไหมฮะ มันก็แสดงว่ามันต้องทะลุแน่นอนใช่แล้วคุณไม่ไม่ไม่ยกเพดานก่อนผมว่ากฎหมายมันถูกต้องไหมแล้วคุณคิดว่าคุณจะใช้แค่แสนล้านอ้าวแล้วถ้าเกิดคุณต้องใช้มากกว่านั้นน่ะใช่ไหมแล้วยังอย่าลืมว่าคุณจะต้องมีเรื่อง
มันต้องเกินหกสิบเปอร์เซ็นต์แน่
เรื่องที่ผมเคยพูดนะฮะเรื่องเรื่องเก็บเก็บภาษีรายได้ไม่ไม่ไม่ครบอีกประมาณสองแสนกว่าล้านแล้วงบประมาณปีหน้าขาดดุลอีกเจ็ดแสนกว่าล้านโอ้โหนี่มันจะท่วมนี่มันจะท่วมเละเทะเลยนะฮะ
ฮะ
เออ
อันนี้คือสิ่งที่ผมห่วงนะครับ
ไอ้ที่เขาออกเราชนะเรารักกันคนละครึ่งรอบใหม่เนี่ยมันเอาเงินกู้เก่าหรือเงินกู้ใหม่
อันอันเอ่อที่ที่ออกไปแล้วเนี่ยคือเงินกู้เก่าครับถ้าถ้า
ที่ที่เพิ่งประกาศเมื่ออังคารที่แล้วอันนั้นคือเงินกู้เก่า
ใช่ฮะอันเก่าคืออย่าง ครับคืออย่างนี้ฮะที่เขาบอกเองจะจำได้ไหมพี่ว่าว่าตอนที่จะผมออกมาที่เขามีระบาดรอบสามมาเขาบอกว่าผมบอกเฮ้ยคุณต้องมาช่วยประชาชนนะแจกห้าพันสามเดือนเขาบอกเขามีเหลือสามแสนแปด
อืม
ฮะ
แป๊บเดียวบอกไม่ต้องกู้แล้วเสร็จแล้วอ๋อแป๊บเดียวหายหมด
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็บอกจะมากู้ใหม่
อืม
คือคือวิธีคิดในการช่วยก็ก็ผิดปกตินะคุณไปแจก เหมือนกับสเปซสปาแจกกระจายคนก็คนที่ลำบากจริงเขาก็แทบจะไม่ได้ช่วยเหลือเขานะ
แปลว่า <coughs> แปลว่ามันชัดเจนแล้วใช่ไหมฮะว่าไอ้คนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยจะใช้เงินกู้ก้อนเก่า
ก้อนก้อนหนึ่งล้านล้าน
ใช่ครับของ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 เก่าที่ที่ประกาศไปก่อนนะฮะ
อ่าฮะ
คือว่านี่ยังไม่นี่ยังไม่ได้กู้ไงนี่ยังไม่ผ่าน
แต่ก้อนใหม่ก็คือยังไม่รู้ว่ามาใช้อะไรมีแค่สามหมวด
ใช่ใช่ ใช่ใช่มีแค่สามสามแสนล้านมีแค่
กว้างๆ สามหมื่นแสนเจ็ดฮะ
สำหรับเยียวยาใช่ไหมแสนเจ็ดสำหรับกระตุ้นเศรษฐกิจกับสามหมื่นใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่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 กังวลว่าเขาเอ้ยเหมือนกับตีเช็คเปล่าฮะ
ครับ แต่แต่ว่าเขาคำนวณมาดีแล้วมั้งฮะเพราะว่าเดิมเนี่ยเขาเจ็ดแสน
ครับ
ที่มีข่าวออกมาเนี่ย
ครับ
รัฐมนตรีคลังยังบอกเลยเจ็ดแสนล้าน
ครับ
พอพอออกจริงๆ
ออกพรกจริงๆตอนบ่ายกลายเป็นห้าแสนแต่ว่าเขาลดมาแล้ว
อันนี้ อันนี้คือสิ่งที่ผมงงนะว่าคุณเจ็ดแสนคุณทำรายละเอียดไหมคุณตัดอะไรออกไปสองแสนแล้วเหลือแค่ห้าแสนเนี่ยแสดงว่าคุณหรือคุณกู้มาก่อนแล้วค่อยคิด
ฮะ
ผมก็เลยคิดว่าเขาจะคิดว่าเขาไม่ได้มีแผนเลยกู้มาก่อนแล้วค่อยมาคิดว่าจะใช้อะไรซึ่งผมว่ามันมันสเปะสปะเกินไปฮะแล้วนี่มันจะชุบแล้วก็จะ ถ้าฟังดูรัฐบาลเขาเนี่ยผมจะพูดแค่ว่าเนี่ยใช้หนึ่งล้านล้านแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจได้สองเปอร์เซ็นต์ ใช้ห้าแสนล้านแล้วจะกู้ได้ใช่ไหมฮะจะได้กระตุ้นได้ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าประเทศจะขึ้นกับการอัดเงินอย่างนี้อย่างเดียวเลยการฟื้นเศรษฐกิจอย่างอื่นไม่มีเลยใช่ไหมแล้วแล้วแล้วจะฟื้นจะใช้หนี้ยังไงแล้วจะลดหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ยังไงอ่ะเพราะว่าประเทศมันจะมันจะลงเหวนะถ้าอย่างเงี้ยผมผมผมกังวลนะครับว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมันมัน
ทีนี้ ไอ้ ถ้าเราประเมินจริงๆตอนนี้คือไอ้หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะอยู่ตรงไหนเพราะมันจะมีทั้งเจ็ดแสนล้านของงบหกห้า
ครับ
ใช่ไหมแล้วจะมีห้าแสนล้านของพลกรเงินกู้ ถ้าสองตัวเนี่ย ถ้ากู้มาเต็มแล้วก็จัดเก็บรายได้ไม่ครบเนี่ยแสดงว่าปีหน้านี่ก็คือมันเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ
ผมผมว่าไม่ต้องครับผมว่ากันยานี่ก็จะเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์
กันยาได้เกินละ
แล้ว ครับผมเพราะว่าหนึ่งเนี่ยห้าแสนถ้าใช้เกินหนึ่งแสนเนี่ย ใช่ไหมเขาบอกถ้าเกินใช้แค่แค่หนึ่งแสนเนี่ยห้าสิบแปดจุดห้าหกครับพี่ครับใช่ไหมฮะแล้ว เก็บรายได้ไม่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  ไม่ถึงสองแสนแล้วไม่เข้าเป้าเนี่ยประมาณสองแสนกว่าล้าน
ไม่เข้าเป้า
แค่นี้ก็ก็ทะลุแล้วครับ
คือปีนี้เอาปีหกสี่เนี่ยปีงบ
แต่ว่านัก
ครับผม
หกสี่เนี่ย รายได้ก็น่าจะไม่เข้าเป้าใช่ไหม
ใช่ใช่แค่สองอันนี้ก็ก็ทะลุแล้วครับ
แต่นักเศรษฐศาสตร์ก็บอกว่าทะลุก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ก็แก้วินัยการเงินการคลังก็จบ
อันนี้นี่คือเขาเขาเข้าใจผิดนะฮะคือเรารายได้ ของเราต่อ จี ดี พี เนี่ยของรัฐต่อ จี ดี พี เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะแล้วตอนนี้ถึงจะลดลงที่ผมคำนวณนี่เหลือแค่ สิบสาม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะฮะ แล้วคุณจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เขาอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ที่คนไม่เข้าใจแล้วคุณก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยอีกนะตอนนี้ inflation จะเข้ามาอีกใช่ไหมฮะ ตอนนี้ทั้งโลกมันฟื้นใช่ไหมเศรษฐกิจทั้งโลกเนี่ยเออทั้งเอ่อ ไอ เอ็ม เอฟ บอกจะโต ห้าจุดห้า เอ่อ World Bank บอกจะโต สี่เปอร์เซ็นต์
นี่คือค่าเฉลี่ยโลก
ห้าครับผมแต่ของไทยเนี่ยประมาณ
เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยโลกมันจะขึ้น
สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ดอกเบี้ยจะขึ้นไงฮะอันนี้นะเดือนน้ำมันก็จะขึ้นทองก็ขึ้นใช่ไหมทองนี่สัญญาณชัดเจนว่า
ดอกเบี้ยขึ้นตัวเลขนี้ก็ขึ้น
ว่า ห้าครับผม
ใช่ไหมฮะอืม
แล้วแล้วแล้วก็ เหล็กเหล็กอะไรขึ้นหมดใช่ไหมตอนนี้ commodity ขึ้นหมดเพราะฉะนั้นมัน inflation จะขึ้นเนี่ยดอกเบี้ยก็จะขึ้นอันนี้โอ้โหคนนี้แอนละรัฐบาลไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้เลย